สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดนีนะคะก็เดินทางนะคะมาหานะคะปู่คำแสนนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาตามความฝันของปู่นะคะ ฝันงวดที่ผ่านมานะคะก็เต็มๆเลยนะคะเขียนไว้อยู่เสานะคะท่านผู้ชม61เต็มๆนะคะ ค่ะก็มาตามให้ในงวดวันที่1นะคะ ธันวา2564นะคะความฝันของปู่นะคะฝันแม่นมากนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่นะคะว่าปู่ฝันดีหรือยังนะคะท่านผู้ชม ฝันได้ยังไงเห็นอะไรได้ตัวไหนนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่กันเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ
งูจงอางตัวใหญ่
งูจงอางด้วยอ๋อ
เออ แล้วก็เอาเชือกรัดคอมันห้อย เออมันก็ตายงูจงอางก็แปดตายแน่นอนงวดนี้
อืม
พวกกับแปดมันนะ
พวกกระเปปู่
จ้ะ
เออ
ตายก็ศูนย์
ก็คิดเอาเองก็อันนี้เป็นความฝัน
เนี่ยปู่ไม่อยากพูดแล้วพอแล้วปู่
นะ
ไอ้คิดเอาเองแล้วปู่เนาะความฝัน
ก็แสดงว่า มันอยู่ในกระท่อมนี่แหละ
อ๋
เลขใหญ่นะ
ตัวเลขนะ
อ
เออ
อ๋อค่ะ
ใช่ต้นที่กระท่อมนี้
ไม่แน่
เออ
อืม
ก็อาจจะมาตัวนี้เพราะว่า
มันอยู่ในกระท่อมนี่แหละเพราะว่าอาจจะมาตรงๆเลย470ก็ได้
470
ตัวเก่าก็ได้เนาะปู่เนาะ
เออ
อาจจะ470หรือ740
เพราะว่าฝันว่าเอาเชือกในมัดใส่เสานู้นไม่ใช่เสานี้เนี่ยเสากลางเพราะว่างูมันมาอยู่ในนี้
อ๋อ
แล้วมันจะฉกคนไหนเราก็ไล่มันมันก็จะหนีแล้วก็ไปดึงหางแล้วก็เอาเชือก
อืม
ไอ้เหมือนเขาอะไรนะในหนังนะ
ค่ะ
อ๋อ
หมุนอย่างนี้แล้วก็คล้องมันแล้วก็
เชือก
อ๋อ
ดึงมาแขวนไว้กับ กระท่อมนี้
งูตัวใหญ่ไหมคะปู่
ตัวใหญ่
จงอาง
อืม
จงอางตัวใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่ต้องขาน
โอ้เท้าขาเลยอ๋อ ไม่เคยฟันแบบนี้ไงปู่
ไม่เคยฝันแบบนี้ ไอ้กระแตก็กระแตกับซองกระแตกับตามกระแตกับซีว่าไหนแต่ฮะ หัวกับห้าหัวกับหก หัวกับแปด ถ้าตีแบบตรงๆนะแต่ว่าเราไม่รู้จะจับเอาตัวไหนมาใส่กัน
จ้ะ จ้ะ ค่ะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูตัวเลขนะคะตรงเสางวดก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
นี่เขาเอาแว่นกันแดดมาแจกเอาเลือกเอา อยากได้ไปจะเท่ๆ
ปู่ก็เขียนไว้อยู่เสานะคะ470กับ61นะคะ
ปู่มีแว่นกันเลยมาแจก
ที่เขาเอามาให้
ดูดีๆนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวเลขนะคะข้างล่าง61นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเอาแผ่นทองเปลวนะคะมาแปะนะคะ
ยัง
อันนี้ก็
ไปทางสีขอ
826นี้กับ96นะคะก็เป็นงวดของวันที่1นะคะท่านผู้ชม
มาจากไหนกัน จากพัทยา
1 ธันวา64นะคะ ปู่ก็จะเขียนไว้อยู่เสาเหมือนกันนะคะ
เลือกเอานะสี่กล่องเลือกเอาใช้อันไหนได้
ให้ทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ
เราทำอะไรยังไง
เขียนไว้อยู่เสาเหมือนเดิมนะคะกับ
ให้จะรอขึ้น
ตัวเลขของปู่คำแสนนะคะท่านผู้ชม
มองเห็นตัวเลขเลย
ตัวเองนะ
จากความฝันนะคะ ฝันได้ปู่ก็จะเขียนตัวเลขไว้นะคะตรงเสานะคะท่านผู้ชม
ทำให้ใครลูกหรือใคร
3 ตัวแล้วก็2ตัวค่ะ
ลูกสาว
ก็ ท่านใดดูไม่ชัดไม่ทันนะคะก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
ยังไม่มี
สวัสดีจ้าปู่
สวัสดี
จ้า
สวัสดีปู่เด้อครับจ้า
สวัสดีค่ะ
อืม
กินกี่ใบคะปู่เนี่ย
อืม
นับเป็นเลขหมดแล้วนะ
สามใบ
สามใบ
สามใบสี่ใบมั้ย
คือแล้วก็ให้ดูใบ
สี่ใบ
อ๋อ
ให้ดูใบใช่ไหมก็จะดูใบ
เดี๋ยวนี้เลขใบพลูปูนี่แม่นนะ
สามใบสี่ใบ
อืม
เลขใบพลูปูเดี๋ยวนี้แม่นมากแล้วเนี่ย งูอย่างนี้นะต่อไปนี้
อืม
ไม่มีแล้วปู่ ต้องไปดูตามเสา
ชาวพุทธทางก็รู้ดีไม่ต้องไปถามให้ฟังชมฟังอะไรหรอกมีแต่ฟันหัวไงถามบ่อยๆ
เดี๋ยวนี้ปู่รู้เทคนิคของปู่แล้ว
อืม
ทิศพันธ์ก็จะมาแบบ เน้นๆ เต็มที่ครั้งสองครั้งอย่างนี้นะเน้นๆกับปู่ นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างปู่สร้างองค์ปู่เจ้ากระดำก็ใกล้จะเสร็จยังปู่
ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยว สักประมาณมกราก็ได้เปิดกล่องแล้วถ้าใครสนใจก็รอเดือนมกราเนาะ
เดือนมกรา
อืม
ปีใหม่พอดีนะปู่นะปีใหม่
ปีใหม่พอดี ฉลองวิหารพอดี
ฉลองวิหารช่วงปีใหม่
อืม
ก่อนฉลองก็ เนี่ยนะครับ
ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้อีกสัก3-4 งวดก่อน
ไล่ลูกศิษย์ให้มีเงินมีทองก่อน
อืม
ตอนนี้อยากจะมาฟังความฝันของปู่นะเพราะปู่ฝันนี่ต้องให้ FC ช่วยตีด้วยบางทีก็ปู่ตีอาจจะ คลาดเคลื่อนได้แต่ว่าบางที FC ที่มีเขามีดวงในความฝันของปู่อาจจะตีแม่นๆก็อาจจะเป็นได้นะปู่
อืม
วันนี้ปู่ฝันว่ายังไงครับปู่
มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาฝัน
อ๋อ
ไม่ค่อยจะฝันหรอกมันขึ้นกับฝันว่าอะไรก็ ฝันว่าโทรศัพท์ตัวเองมีแตกพังหมดเลย
แตกพังหมดเลย
โทรศัพท์ปู่พังแตก
อ๋อ
อืม
มีเบอร์ไหมปู่
มันมีเบอร์กับใช้โทรศัพท์ได้ยังไง
ไก่ต้องมีเบอร์ปู่ต้องไปดูเบอร์ปู่เด้อ
อืม
<laughs> โทรศัพท์พัง
อืม เลือกโทรศัพท์ลองซื้อดูอืม
พี่ช่วย เบอร์โทรศัพท์ปู่ลงท้ายด้วยอะไรพ่อหน่อยได้มั้ย
โอ้ยลองโทรศัพท์แล้วคนก็โทรมาเยอะ
เอาแค่เอาตัวท้ายปู่
อืม
เอาแค่3ตัวท้ายพอละ ไม่ แค่นี้ก็ ปู่ไม่ได้รับแล้ว
อืม 0777ใช่ไหม
อ๋อเนี่ยผมว่าจะคุ้นๆนะแต่ว่าจะบอกแล้ว 077นะ 77 77 3ตัว
อืม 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 อืม
เบอร์
0777 3ตัว อืม
077 3ตัวนะเบอร์โทรปู่ เพราะว่า7นี่มาทุกงวดเลยนะ
อืม
7มาทุกงวดไม่ใช่มันจะเหมือนกับ9999 3ตัวหรือบ่
<laughs> ก็ มีลูกศิษย์ฝันว่า เขาแห่ขบวนพระป่าแห่อะไรมานี่คนเยอะๆมากมายเข้ามาที่นี่เนาะ
ครับ
ฉะนั้นก็ ที่ปูให้ก็อยู่นั่นแหละ อยู่ในเสาแหละ
ในเสาปู่
อืม
อยากได้ก็ไปดูในเสาเอาเห็นตัวไหนก็ตัวนั้น
อืม
บางทีมันอาจจะมาตัวเก่าก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
จ้ะ
ตัวใหม่อาจจะมาตัวหนึ่งตัวเก่าอาจจะมาตัวหนึ่งก็ได้
ปู่เขียนให้ตั้งแต่วัน
ไม่ออกเขียนเลยเขียนให้แกวันที่หนึ่ง
หวยออกเขียนเลย อ๋อ
หวยออกแล้วเขียนให้เลยอ่ะ ไม่ต้องรองาน
ไม่ต้องรอนาน ไม่แน่ใจยังมีขายอยู่หรือเปล่าเนาะ
บางคนก็บอกว่าเขาให้ฟันให้หน่อยให้ย้ำให้หน่อยย้ำให้หน่อย ให้ถามให้ฟันบ่อยๆเราจะโดนฟันหัวนะ
รอบเดียวพอเนาะปู่เนาะ
รอบเดียวก็พอแล้วปู่
มีการถามอะไรต้องอันไหนบนอันไหนล่างกันแล้วแต่จะชอบ
ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าโอ้ยปู่61ซื้อแต่ล่างซื้อตั้งปีก็ไม่ถูกดอกซื้อจนตายก็ไม่ถูกดอกปู่ก็บอก
จริงค่ะ
บอกว่าเขียนให้61ก็บอกว่าซื้อแต่16ซื้ออีก10ชาติก็ไม่ถูกดอกไว้ก็จะซื้ออย่างนี้
เราต้องตัดเล่นเอาอะเนาะปู่เนาะ
อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าซื้อไม่เป็นซื้อไม่เป็นยังไงก็ซื้อหวยเนาะ
ใครจะซื้อเป็นนะปู่
<laughs>
ซื้อไม่เป็น ซื้อไม่เป็น
บอกว่า ขอแม่นๆหน่อยก็ไม่รู้ว่ามันจะแม่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
ค่ะ
ตรงๆขนาดนี้แล้ว
คือแม่น
ใช่ค่ะ
ให้จัดทิศวัน
ครับนั่นแหละ
ยังไงเขาเรียกว่าแม่น
นั่นแหละปู่ ต้องซื้อประเคนว่าถึงจะแม่นนะ ต้องซื้อให้เลย อ๋อ
ขอแม่นๆหน่อยนะคะงวดนี้ ได้นิดเดียว
อืม
ไอ้งวดก่อนก็พูดอย่างนี้แหละขอแม่นๆหน่อยนะคะงวดนี้ก็ได้นิดเดียวก็นิดเดียวทุกงวด แล้วก็บอกยังไง ถ้าถูกหวยนะปู่เดี๋ยวจะมา เป็นเจ้าภาพอันนั้นอันนี้เดี๋ยวจะ ได้สร้างบ้านใหม่เชิญปู่ไปซื้อเท่าไหร่50 บาท ดี เดี๋ยวก็ได้บ้านหลังใหม่แล้ว
โทรคุยกับปู่ตั้งนานนึกว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนอะไรที่ไหนได้
คนโทรมาหาปู่เยอะเหมือนกัน ปู่ได้เลขอะไรไม่รู้ได้เลขอะไร ก็บอกว่าดูในไอ้ YouTube หรือยังดูแล้วค่ะแต่อยากให้ปู่ฟันให้
อืม
ปู่ก็บอกไปอย่างนี้แหละจะเอาอีกกี่ตัวเอาอีก10 ตัวเตรียมจดนะ
ครับเพราะว่า
ก็คุยกันสนุกสนานไม่มีอะไรหรอก
จ้ะ
ผมก็แบบนี้
จะได้ไม่เครียดนะคะปู่เนาะ
จะได้ไม่เครียดจะซื้อหวยก็ต้องมีปัญญานะ หัดเรียนคณิตบ้างไปท่องสูตรคูณบ้างเด้อ
ตัวเลขอยู่ที่เสา
นี่จากคนซื้อเป็นนะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
761
7
สามตัวก็ได้นะเพราะว่า
761 461แค่นั้นเอง
761
761 461อ๋อ
061อะไรเงี้ย
ลูกศิษย์ไปพากันไปซื้อแต่761ลอตเตอรี่กัน761 761 761เต็มเลย
อืม
แต่ข้างหน้ามันไม่ถูก
เกือบ เกือบรางวัลที่หนึ่ง
อันนั้นก็จับเอาเหมือนกัน อาจจะมา826ก็ได้926ก็ได้มันมีแค่นั้น
ใช่
เลขปู่มันไม่ไปไกลหรอก
ครับ
จ้ะ
ต้องบอกว่าไม่พูดแต่ไปทายเอานู่น
จ้ะอยู่เสา
<laughs> มันจะคงออกแค่3ตัวบน2ตัวล่างเนาะ
ครับ
อย่าไปซื้อเยอะอย่าไปเล่นเยอะ เล่นพอได้ก็พอได้บ้านได้รถนะ
อ๋อสาธุสาธุ
ค่ะ
เล่นพอได้พอได้บ้านได้รถ
พอได้ พอได้บ้านได้รถ
พอมีพอใช้พอกิน
อย่าเล่นนี่นี่
อย่าเล่นนี่เป็นนี่
เนี่ยอย่าเล่น ครับสาธุสาธุเด้อครับอ่ะ
สาธุ ค่ะ
สาธุค่ะ
ครับปูครับ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าแล้ว